อินเทอร์เน็ตสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย เราสามารถพูดคุยกับคนอื่น ทำการซื้อขายผ่านทางออนไลน์ และทำภารกิจส่วนบุคคลได้จากที่ที่เดียว แต่การโต้ตอบออนไลน์เหล่านี้ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการฉ้อฉลทางออนไลน์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย และคุณควรจะทราบไว้ วิธีการทั่วไปในการจับปลานั้นคือการเกี่ยวเหยื่อไว้กับตัวเบ็ดเพื่อล่อปลาให้อยากกินเหยื่อ เมื่อปลากัดที่เหยื่อพวกมันจะกัดติดเบ็ดไปด้วย การฉ้อฉลแบบ Phishing บนอินเทอร์เน็ตจะทำงานแบบเดียวกัน โดยคนที่ต้องการขโมยข้อมูลของคุณก็เหมือนกับชาวประมง พวกเขาจะส่งอีเมลหรือข้อความโต้ตอบแบบทันทีไปให้คุณ ผ่านทางเว็บไซต์สื่อสังคมหรือผ่านทางเกมออนไลน์ พวกเขามักจะแสร้งเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขาเองและถามคุณเรื่องข้อมูลส่วนตัวของคุณ หรือบอกให้คุณคลิกไฮเปอร์ลิงก์เพื่อให้คุณทำภารกิจที่สำคัญให้เสร็จลุล่วงไป หากคุณให้ข้อมูลเหล่านั้น หรือคลิกไฮเปอร์ลิงก์ดังกล่าวก็ถือได้ว่าคุณติดเบ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลไป เรามีแนวทางการปฏิบัติ สี่ ประการที่สามารถช่วยป้องกันคุณจากการฉ้อฉลแบบ Phishing ได้ แนวทางการปฏิบัติข้อที่หนึ่ง ให้ระวังข้อความที่น่าสงสัย นักต้มตุ๋นเหล่านี้พยายามทำให้ข้อความของพวกเขาดูเป็นทางการและคุ้นเคย เพื่อให้คุณไว้วางใจ คิดให้ดีก่อนเมื่อคุณได้รับข้อความที่น่าสงสัยและหลีกเลี่ยงการแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลผ่านข้อความหรืออีเมล ซึ่งรวมถึงที่อยู่บ้านของคุณ ข้อมูลธนาคาร รหัสผ่านและอื่นๆ อย่าคลิกที่ลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์ หากคุณไม่รู้จักผู้ส่งหรือมาจากผู้ส่งที่ไม่น่าเชื่อถือ แนวทางการปฏิบัติข้อที่สอง มองหาสัญญาณว่าหน้าเว็บมีความปลอดภัยและมั่นคงหรือไม่ ก่อนที่คุณจะให้ข้อมูลบัตรเครดิต ป้อนรหัสผ่าน หรือให้ข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ ให้ตรวจสอบว่าคุณอยู่บนเว็บไซต์ที่ปลอดภัยน่าเชื่อถือได้หรือเปล่า โดยเว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยส่วนใหญ่จะมี เอช ที ที พี เอส เป็นคำนำหน้าที่จุดเริ่มต้นของ ยู อาร์ แอล ในแถบที่อยู่ของเบราว์เซอร์ นอกจากนี้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณอยู่บนหน้าเว็บที่ถูกต้อง นักต้มตุ๋นมักจะพยายามนำคุณไปยังหน้าเว็บที่ดูเหมือนจะเป็นทางการ และใช้การสะกดชื่อบริษัทที่ผิดเพี้ยนไปเพื่อหลอกลวงคุณ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท ไมโครซอฟท์ ดอท เน็ต นั้นไม่เหมือนกับเว็บไซต์ที่เป็นทางการของ Microsoft ที่สะกดว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไมโครซอฟท์ ดอท คอม ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล เสมอ ให้แน่ใจว่าคุณอยู่บนหน้าเว็บที่ถูกต้อง แนวทางการปฏิบัติข้อที่สาม ให้เว็บเบราว์เซอร์และระบบปฏิบัติการของคุณทันสมัยอยู่เสมอ คุณสามารถตั้งระบบการอัปเดตอัตโนมัติเพื่อให้แน่ใจว่าซอฟต์แวร์รุ่นล่าสุดได้รับการติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของคุณโดยอัตโนมัติ ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์อุปกรณ์ของคุณอยู่เสมอ หมายความว่าคุณจะได้รับการอัปเดตความปลอดภัยล่าสุดที่จะ ช่วยปกป้องคอมพิวเตอร์ของคุณ แนวทางการปฏิบัติข้อที่ สี่ ติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันมัลแวร์ให้กับอุปกรณ์ของคุณ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันคอมพิวเตอร์ของคุณจากซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตรายและแฮกเกอร์ อย่าเป็นปลาตัวต่อไปที่จะติดเบ็ด เมื่อคุณใช้อินเทอร์เน็ต อย่าลืมคิดก่อนที่จะคลิก ดาวน์โหลด หรือแชร์ เพื่อป้องกันตัวของคุณเอง จากการหลอกลวงแบบ Phishing ทางออนไลน์ การใช้อินเทอร์เน็ตทำให้เราสามารถสื่อสารกับคนอื่นๆทั่วโลกได้ในรูปแบบใหม่ๆ สิ่งนี้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาล แต่ก็แฝงไว้ด้วยอันตรายบางอย่างเช่นกัน มีนักล่าออนไลน์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลา นักล่าเหล่านี้มักแสร้งทำเป็นบุคคลที่พวกเขาไม่ได้เป็นจริง ดังนั้นจึงอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าใครกันแน่ที่คุณกำลังคุยด้วยทางออนไลน์ ต่อไปนี้คือเคล็ดลับ สาม ประการที่คุณสามารถใช้เพื่อรักษาตัวคุณเอง ให้ปลอดภัยจากนักล่าออนไลน์เมื่อคุณกำลังสื่อสารออนไลน์ เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง ใช้สัญชาตญาณของคุณ หากมีใครทำให้คุณรู้สึกกังวลใจหรืออึดอัด ให้หยุดสื่อสารกับพวกเขา และบอกกับใครที่คุณไว้ใจได้ทันที เว็บไซต์และโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ มีเครื่องมือที่คุณสามารถใช้เพื่อรายงานกิจกรรมที่น่าสงสัย เคล็ดลับข้อที่สอง จำกัดสิ่งที่คุณแชร์ นักล่าออนไลน์มักพยายามให้คุณแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณผ่านทางอีเมลและข้อความ ให้หลีกเลี่ยงการแบ่งปันข้อมูลส่วนบุคคลกับคนแปลกหน้าออนไลน์ เคล็ดลับข้อที่สาม รักษาระยะห่างของคุณไว้ คิดให้รอบคอบ ถึงการต้องไปพบปะใครสักคนซึ่งซึ่งหน้า กับบุคคลที่คุณแค่เพียงได้พูดคุยด้วยทางออนไลน์เท่านั้น นักล่าออนไลน์มักใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแสร้งทำเป็นใครบางคน โดยการสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาโดยใช้รูปภาพของบุคคลอื่น ถึงแม้ว่าใครบางคนจะดูท่าทางเป็นมิตรก็ตาม แต่ก็อาจเป็นเรื่องยากที่จะทราบให้แน่ว่า คุณกำลังพูดคุยกับใครจริงๆออนไลน์ บอกพ่อแม่หรือคนที่คุณไว้ใจเสมอ เมื่อมีคนแปลกหน้าบนออนไลน์ขอพบคุณซึ่งซึ่งหน้า เพื่อไม่ให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย นักล่าออนไลน์จำนวนมากใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดเพื่อล่อให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย แต่คุณฉลาดกว่านี้แน่ คำนึงถึงความเสี่ยงและจดจำเคล็ดลับเหล่านี้ไว้ เพื่อให้คุณปลอดภัยเมื่อพูดคุยกับผู้คนผ่านทางออนไลน์
รหัสผ่านช่วยป้องกันข้อมูลส่วนตัวและบัญชีของคุณจากบุคคลอื่น รหัสผ่านมีความสำคัญเท่ากับล็อกประตูบ้านทีเดียว คุณต้องการตัวล็อกที่แข็งแกร่งซึ่งยากที่จะทำลายและป้องกันใครที่อันตรายไม่ให้เข้ามาได้ นอกจากนี้คุณยังไม่ต้องการให้ใครหาลูกกุญแจของตัวล็อกของคุณได้ รหัสผ่านที่รัดกุมเปรียบเสมือนตัวล็อกที่แข็งแกร่งสำหรับบัญชีของคุณ คุณต้องการให้คนอื่นเดาได้ยาก คุณยังต้องการให้มันปลอดภัยและมั่นคง เพื่อให้ผู้อื่นพยายามหาแล้วไม่พบ ให้คุณทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ เพื่อสร้างรหัสผ่านที่รัดกุม และสามารถรักษาให้มันปลอดภัยได้ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งคือ ใช้ตัวอักษรผสมกันกับตัวเลขและสัญลักษณ์ต่างๆในรหัสผ่านของคุณ ใช้การผสมกันของตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก และอักขระ และมีการเพิ่มตัวเลขเข้าไป จะสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของรหัสผ่านของคุณได้ เคล็ดลับข้อที่สอง ให้หลีกเลี่ยงการใช้คำสามัญในรหัสผ่านของคุณ ซึ่งรวมถึงคำทั่วๆไปและวลี เช่น password หรือเว็บไซต์ เช่นเดียวกับคำสำคัญสำคัญที่เป็นส่วนตัว เช่น วันเกิดของคุณ ชื่อของคุณ หรือบ้านเกิดของคุณ แฮกเกอร์สามารถคาดเดาวลีเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายในรหัสผ่านของคุณ การผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวอักษรและตัวเลขจะสร้างรหัสผ่านที่รัดกุมกว่าขึ้นมาได้ เคล็ดลับข้อที่สาม ให้ใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกันสำหรับบัญชีต่างๆ หากมีใครสามารถเดารหัสผ่านอีเมลของคุณได้ ก็อาจเกิดปัญหากับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของคุณได้ ถ้าหากคุณใช้รหัสผ่านเดียวกันกับบัญชีธนาคารของคุณ สิ่งที่ควรทำคือให้ใช้รหัสผ่านอื่นๆที่แตกต่างกันไปสำหรับบัญชีออนไลน์แต่ละบัญชีที่คุณมีอยู่ เคล็ดลับข้อที่สี่ รหัสผ่านของคุณมีไว้สำหรับคุณเท่านั้น เมื่อคุณแชร์กับคนอื่น แม้แต่กับเพื่อนๆและครอบครัว มีแนวโน้มว่าจะมีใครบางคนนำมันไปใช้ หรือไม่ได้เก็บไว้อย่างปลอดภัย เก็บรหัสผ่านไว้กับตัวคุณเอง เมื่อคุณล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้ว ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณออกจากระบบเมื่อคุณเสร็จภารกิจ และอย่าบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณลงบนคอมพิวเตอร์สาธารณะ นอกจากนี้หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมส่วนตัวบนคอมพิวเตอร์และเครือข่ายสาธารณะ เพราะมันจะทำให้ง่ายขึ้นสำหรับแฮกเกอร์ในการเข้าถึงข้อมูลของคุณ จำไว้ว่าใช้รหัสผ่านที่รัดกุมและเก็บรักษาไว้ให้มั่นคงปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวทางออนไลน์ของคุณ และโปรดคำนึงถึงเคล็ดลับเหล่านี้ด้วยเมื่อคุณสร้างรหัสผ่านใหม่ที่รัดกุม อินเทอร์เน็ตและเว็บทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนๆและครอบครัวที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เราสามารถใช้โซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มอื่นๆ เพื่อดูว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อนๆของเราบ้าง หรือใช้แชร์ข่าวส่วนตัวและติดต่อกับผู้อื่น แต่การแชร์สิ่งต่างๆทางออนไลน์นั้นไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป มาลองพิจารณาสถานการณ์นี้ดู แฮโร่ได้รถใหม่และอยากให้เพื่อนๆได้เห็น เขาจึงโพสต์ภาพบนโซเชียลมีเดีย นี่อาจดูเหมือนโอเค แต่รูปภาพนั้นได้รวมเอาข้อมูลส่วนตัวจำนวนมากเกี่ยวกับแฮโร่เอาไว้ด้วย ทุกคนสามารถเห็นหมายเลขป้ายทะเบียนรถของเขา เขาขับรถแบบไหน และเขาอาศัยอยู่ที่ใด ได้จากภาพใบเดียวกัน นี่อาจจะโอเคสำหรับเพื่อนๆของแฮโร่ที่ได้เห็น แต่อาจเป็นอันตรายหากตกไปอยู่ในมือของคนที่ประสงค์ร้าย และต้องการที่จะใช้มันในทางที่ไม่ดี สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวเมื่อคุณแชร์สิ่งต่างๆทางออนไลน์ เมื่อคุณตั้งค่าโปรไฟล์บนเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย อย่าลืมตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของบัญชีของคุณด้วย หากบัญชีของคุณตั้งค่าเป็นสาธารณะ ใครก็ตามสามารถเห็นข้อมูลของคุณและสิ่งที่คุณแชร์ คุณควรจะใช้การตั้งค่าในบัญชีให้เป็นส่วนตัว เพื่อให้การเชื่อมต่อส่วนบุคคลของคุณเท่านั้นที่สามารถมองเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ นอกจากนี้คุณควรจะเลือกเฟ้นเมื่อคุณรับคำเชื้อเชิญใดๆ จากใครบางคนผ่านทางโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่มี วิธีที่คุณจะยอมรับและปฏิเสธคำขอเหล่านี้มาเป็นเพื่อนหรือผู้ติดตามของคุณบนเว็บไซต์ เมื่อคุณยอมรับใครสักคนแล้ว เขาสามารถเข้าถึงโปรไฟล์ของคุณและสิ่งที่คุณแชร์ได้โดยตรง โปรดจำไว้เสมอว่าเมื่อคุณได้รับคำขอตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้โต้ตอบกับบุคคลที่คุณรู้จักและไว้ใจได้เท่านั้น แม้ว่าคุณจะสามารถควบคุมว่าใครเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงโปรไฟล์และบัญชีของคุณ คุณก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นทำกับข้อมูลของคุณ เมื่อคุณแชร์บางสิ่งทางออนไลน์ คุณจะไม่สามารถลบออกไปได้ อย่าแชร์ทางออนไลน์สิ่งที่คุณไม่ต้องการให้ คนแปลกหน้าและสาธารณชนได้เห็น จำไว้ว่าให้คิดก่อนแชร์เสมอ คำนึงถึงความปลอดภัยของคุณและตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเมื่อคุณแชร์สิ่งต่างๆทางออนไลน์ ถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ต คุณควรตระหนักถึงการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณไว้ เช่นเดียวกับรอยเท้าจริงที่แสดงให้เห็นถึงร่องรอยว่ามีใครเดินไปตามทางนั้น การทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณคือประวัติของการทำกิจกรรมที่คุณทำผ่านทางออนไลน์ทั้งหมด การโพสต์โซเชียลมีเดียใดๆที่คุณทำ เว็บไซต์ที่คุณเยี่ยมชม และข้อมูลใดๆที่คุณแชร์ออนไลน์ จะมีส่วนในการสนับสนุนการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณ เมื่อคุณโพสต์บางสิ่งบางอย่างออนไลน์ มันจะไม่สามารถลบให้หมดไปได้ ดังนั้นการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณจะคงอยู่ตลอดไป สิ่งนี้อาจเป็นสิ่งที่ดี หากการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณได้รวมเอาสิ่งที่ทำให้คุณมีชื่อเสียงทางออนไลน์ในเชิงบวกเข้าไว้ด้วย สิ่งนี้สามารถช่วยคุณสร้างชื่อเสียงส่วนตัวของคุณได้ ประวัติออนไลน์ของคุณยังช่วยให้แอปที่คุณใช้ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวคุณ โดยสามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อให้บริการคุณได้ดียิ่งขึ้น โดยปรับให้เข้ากับสิ่งที่คุณชอบและนิสัยประจำวันของคุณ แต่ประวัติออนไลน์ของคุณยังสามารถถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด และถูกนำไปแชร์กับคนอื่นๆได้อีกด้วย โปรดจดจำเคล็ดลับต่อไปนี้ไว้ เมื่อคุณกำลังท่องโลกออนไลน์ เพื่อที่จะจัดการกับการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณ เคล็ดลับข้อหนึ่ง ให้รู้ว่ารอยเท้าของคุณบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ คนอื่นอาจจะใช้การทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณเพื่อตัดสินคุณบนโลกออนไลน์ ซึ่งอาจรวมถึงนายจ้างเมื่อคุณสมัครงาน หรือเจ้าหน้าที่ผู้รับสมัครเมื่อคุณสมัครเรียนในโปรแกรมการศึกษา สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณบอกอะไรเกี่ยวกับคุณ และข้อมูลของคุณถูกนำไปใช้อย่างไร หากต้องการดูว่าชื่อเสียงส่วนตัวของคุณทางออนไลน์เป็นอย่างไร คุณสามารถค้นหาด้วยตัวคุณเองได้ โดยค้นหาชื่อของคุณด้วยเครื่องหมายค้นหาของ Bing และดูผลลัพธ์ที่แสดง หากผลลัพธ์เหล่านี้ไม่แสดงสิ่งที่คุณต้องการ ให้คิดถึงสิ่งที่คุณแชร์ทางออนไลน์ และข้อมูลใดที่คุณอนุญาตให้ผู้อื่นได้เห็น เคล็ดลับข้อสอง จัดการกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณ คุณสามารถปรับแก้การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเว็บโซเชียลมีเดียและแอปพลิเคชันออนไลน์ที่คุณใช้ วิธีนี้จะช่วยให้คุณควบคุมว่าใครเห็นสิ่งที่คุณแชร์ และข้อมูลใดจะแสดงขึ้นเมื่อมีคนค้นหาคุณทางออนไลน์ เคล็ดลับข้อสาม จัดการกับคุกกี้ของคุณ คุกกี้คือบันทึกย่อที่มากับเว็บเบราว์เซอร์ของคุณในขณะที่คุณท่องเว็บ โดยคุกกี้เหล่านี้ช่วยแอปติดตามข้อมูลที่จำเป็นในขณะที่คุณกำลังใช้แอปอยู่ วิธีนี้จะช่วยให้แอปทำงานได้ดีขึ้นสำหรับคุณ แต่ข้อมูลเหล่านี้ก่อให้เกิดการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณ คุณสามารถใช้การตั้งค่าในเบราว์เซอร์ของคุณเพื่อจำกัดหรือบล็อกการใช้คุกกี้ในเว็บไซต์บางแห่ง เคล็ดลับข้อที่สี่ คิดก่อนแชร์ เมื่อคุณแชร์บางสิ่งบางอย่างทางออนไลน์แล้ว คุณจะไม่สามารถนำมันกลับมาคืนได้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณโอเคกับสิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณ ในแบบสาธารณะก่อนแชร์ เพราะการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณจะคงอยู่ตลอดไป โปรดจดจำเคล็ดลับเหล่านี้ไว้เพื่อให้แน่ใจว่าคุณพอใจกับการทิ้งรอยเท้าดิจิทัลของคุณ และการที่มันถูกนำไปใช้อย่างไร
อินเทอร์เน็ตทำให้เรามีข้อมูลและสร้างความเป็นไปได้ที่ไม่จำกัด เราสามารถค้นหาอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอตลกไปจนถึงเพลงโปรดของเรา หรือข้อมูลเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหากับการบ้าน แต่เราต้องมีความรับผิดชอบต่อข้อมูลที่เราหาได้จากออนไลน์ พิจารณาสถานการณ์ดังต่อไปนี้ แฮโรต้องการเขียนตำราอาหารและนำไปขายผ่านทางออนไลน์ เขาไม่มีฝีมือในการถ่ายรูป ดังนั้น เขาจึงค้นหาภาพทางออนไลน์ เขาดาวน์โหลดภาพของอาหารต่างๆ และรวบรวมเข้าไว้ด้วยกันในหนังสือของเขา ฟังดูเหมือนจะโอเคเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แต่นี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องหรือมีความรับผิดชอบในการใช้ข้อมูลที่พบออนไลน์ เมื่อมีใครก็ตามนำงานต้นฉบับของพวกเขามาโพสต์ไว้ออนไลน์ ซึ่งรวมไปถึงข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง และอื่นๆอีกมากมาย พวกเขากลายเป็นเจ้าของเนื้อหาเหล่านี้ ในฐานะเจ้าของ พวกเขามีสิทธิ์บางประการ โดยปกติถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ ที่จะตัดสินใจว่าจะใช้เนื้อหานั้นอย่างไร ถ้าคุณใช้คำพูดหรือผลงานของคนอื่นและอ้างว่าเป็นของคุณเอง ก็ถือว่าเป็นการขโมยความคิด การกระทำเช่นนี้นี้ไม่เป็นธรรมกับเจ้าของเดิม และอาจจะเกิดปัญหากับคุณได้ หากคุณต้องการใช้เนื้อหาของผู้อื่นในงานของคุณ ให้แน่ใจว่าได้อ้างอิงเจ้าของผลงานเพื่อให้เครดิตกับงานของพวกเขา เมื่อคุณใช้งานของใครบางคนกับผลิตภัณฑ์ที่คุณกำลังจะขาย คุณควรได้รับสิทธิ์จากเจ้าของเดิมก่อน นอกจากนี้ คุณอาจต้องจ่ายค่าใบอนุญาตเพื่อใช้งานของผู้อื่นด้วย บางครั้งเจ้าของเดิมก็ยกงานของพวกเขาให้นำไปใช้ได้ฟรี คุณสามารถใช้เครื่องมือค้นหาเช่น Bing เพื่อค้นหารูปภาพ สื่อ และเนื้อหาประเภทอื่น ๆ ที่มีให้ผู้อื่นใช้งานได้ เมื่อคุณใช้อินเทอร์เน็ตและค้นหาข้อมูลออนไลน์ ให้แน่ใจว่าคุณใช้มันอย่างเป็นธรรมและมีความรับผิดชอบ แพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียเชื่อมต่อเรากับเพื่อนๆครอบครัวและเพื่อนร่วมงานของเราในรูปแบบใหม่ บางครั้งก็มีคนที่ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มเหล่านี้และใช้เพื่อเผยแพร่ข้อความเชิงลบเกี่ยวกับคนอื่น ไซเบอร์บูลลี่หรือการระรานทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตนั้นอาจเลวร้ายพอๆกับการกลั่นแกล้งคนอื่นต่อหน้า คนเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อส่งข้อความที่ร้ายแรงไปยังใครบางคน แพร่กระจายข่าวลือที่ไม่จริง หรือแชร์ข้อมูลส่วนตัวของใครบางคนโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อมีคนถูกกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์ ความรู้สึกของพวกเขาอาจเจ็บปวด และชื่อเสียงของพวกเขาอาจเสียหายได้ คุณไม่สามารถป้องกันการกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์ได้เสมอไป แต่คุณสามารถมีส่วนร่วมในการทำให้อินเทอร์เน็ต เป็นสถานที่ที่เป็นมิตร และมีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับทุกคน ต่อไปนี้เป็นแนวทางบางอย่างที่คุณสามารถปฏิบัติตามเพื่อส่งเสริม การมีมารยาทที่ดีทางดิจิทัลออนไลน์ ดำเนินชีวิตตามกฎทองคำ ในการปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่คุณต้องการได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่อหน้าหรืออยู่บนออนไลน์ก็ตาม หลีกเลี่ยงการส่งข้อความเชิงลบ หรือการมีส่วนร่วมในพฤติกรรมที่อาจทำร้ายผู้อื่น เคารพความแตกต่าง เราทุกคนแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้าน เมื่อคุณโต้ตอบกับผู้คนทางออนไลน์ เคารพในความแตกต่างของพวกเขาในด้านความคิดเห็น ประสบการณ์และวัฒนธรรม แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บุคคลอื่นแชร์ออนไลน์ก็ตาม คุณก็ควรปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพ และทำให้อินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่ที่เป็นมิตรสำหรับการสื่อสาร หยุดชั่วคราวก่อนตอบกลับ ก่อนที่คุณจะแชร์อะไรทางออนไลน์ ให้หยุดและคิดถึงผลที่จะตามมาเสมอ ดูว่าข้อความของคุณจะทำร้ายคนอื่นหรือไม่ จะทำลายชื่อเสียงของคุณหรือไม่ หรือความปลอดภัยหรือชื่อเสียงของผู้อื่น คิดให้ดีก่อนที่จะแชร์ออนไลน์ ยืนหยัดเพื่อตัวเองและผู้อื่น หากคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยทางออนไลน์ คุณควรรู้สึกดีที่จะนำตัวคุณเองออกจากสถานการณ์นั้น และแจ้งไปยังคนที่คุณไว้วางใจให้ทราบ เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอินเทอร์เน็ตให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย และเป็นมิตรสำหรับทุกคน ทำในส่วนของคุณ และเป็นพลเมืองดิจิทัลออนไลน์ที่มีความรับผิดชอบ